วันนี้ จะพามาให้อาหารปลาวัดมะขามนะคะ อ่ะ step ค่ะเราจะมี step นะคะอ่ะ เริ่ม ไม่ค่อยเห็นเลยว่ะเออ เออ เฮ้ยหัน ต้องถ่ายข้างหลังจะเห็นเว้ย ไปทางนู้น ใช่ปะฝั่งนู้นไม่ถนัด เออเดี๋ยว ทุกคนอ่ะโอเค เออ เห็นอ่ะใหม่ เออ ดูท่าให้มันสนุกมาก เห็นปะประหนึ่งโยนหินนะคะ นี่เห็นเอาใหม่เห็น เอาอีก อันนี้แม่แหก อันนี้เป็นตา เป็นพ่อ สนุกอยู่คนเดียวค่ะ มันสนุกมาก สนุกไหม ขอถามความรู้สึกค่ะ
สนุกมาก
วันนี้มาขายอาหารปลาได้เยอะไหมคะ
ได้เยอะค่ะ
อันนี้เป็น เออน้ำเริ่มท่วมน้ำเริ่มท่วมแล้วอ่ะ
แม่ป้าคนโน้น
ไม่เป็นไรอ้วนก่อนก็ถือสัมภาษณ์เป็นไมค์ We are so วันนี้รายงานสดจากวัดมะขาม อันนี้เป็นแม่บ้านวัด ขอสัมภาษณ์ค่ะว่าวันนี้คิดยังไงกับน้ำท่วมกรุงเทพในปีนี้คะ เอาเรือลงยังคะ เตรียมสอยรถขึ้นกำแพงบ้านหรือยังคะ น้ำมัน ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะรายงานแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันคราวหน้านะ Everybody bye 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 แม่ bye bye ด้วย bye bye ตา bye bye แล้ว bye bye จากวัดมะขาม
โอ้ยหนู